หมวด <laughs> นะครับกราบขอบพระคุณนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากหมวดรักไว้ด้วยแล้วก็ฝากท่านสจ นะครับหมวดเล็กนะฝากไว้ทุกๆคนเลยครับนี่เป็นศิลปินลูกหลานของท่านก็แล้วกันมาด้วยความเคารพ แล้วก็สำหรับอาวิงนั้นก็เป็นอานะครับ ลิเกบางคนไม่เข้าใจครับเอ๊ะทำไมญาติเยอะจังแต่ด้วยสัตย์จริงครับถ้าเป็นงานหาผมคงไม่รับนะ เพราะงานหารับไม่รู้จะเรียกเท่าไหร่ นะเพราะค่าตัวทุกคนเนี่ยแบบนพรัตน์ดวงแก้ว พวกนี้ถ้าเชิญก็คนละหมื่นบาทก็คงที่จะต่ำไปนะครับ
เจ็ดร้อยผมก็ไปแล้ว
<laughs> นะครับกราบขอบพระคุณครับนะ นี่ก็ขวัญใจของท่านสจชัยวัฒน์แล้วก็น้องรีแล้วก็คุณป้าเป้านะครับนะนพรัตน์ ทิดแย้มอยู่ไหนนะครับนะน้องชายมาแล้วนะครับ
มานึกถึงชาติ กำเนิด ที่เราได้เกิด เป็นมนุษย์ ต้องมาตกอับ จับจุด อยู่ไกลเสียสุด เสียงสั่ง ไม่เคยไปนั่ง ตามเหล่า ไม่เคยได้เข้า ในคลับ ไม่เคยได้อบ ไม่เคยได้อาบ ชีวิตมันบาป มาบัง ไม่เคยดูโคน ดูหนัง ไม่เคยได้ฟัง ดนตรี ไม่เคยได้ดู ทีวี ไม่เคย จะมี รถนั่ง ไม่เคยเห็นขา ขาวขาว ของพวกแม่สาว ในวัง